สวัสดีครับเพื่อนๆ กลับมาพบกับผมกับช่อง Topstory อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำเกม Crypto Car นะครับ ก็ Crypto Car นี้ครับก็จะใช้เป็นตัวเหรียญ CCAR นะครับ วันนี้ผมจะสอนตั้งแต่การโอนเงินครับผ่านผ่าน Binance แล้วก็เป็น Exchange ไทยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวขั้นตอนแรกเราก็ไปที่ Exchange ไทยก่อนนะครับ ก็เป็นตัว Bitkub นะครับ ส่วนเหรียญที่ผมจะใช้การโอนก็คือเป็น XRP นะครับ แล้วก็ไปหา address กับ tag มาจากตัว Binance นะครับ ขั้นแรกแล้วก็เข้ามาที่ Fiat and Spot นะครับ กดตรง Wallet นะครับ แล้วก็ Fiat and Spot จะเข้ามาตรงนี้นะครับ แล้วก็ค้นหาเหรียญนะครับว่า XRP นี่นะครับ กดเข้าไปเลย แล้วก็กดฝากนะครับ เราจะคือการโอน transaction จากของตัว Exchange ระหว่าง Exchange กันนะครับ เราก็ก๊อปที่อยู่ไปนะครับ นี่ก๊อปมาวางเลย แล้วก็ตัวนี้นะครับ ก็ก๊อป memo มาด้วยนะครับ เป็นตัว tag นะครับ ก็ถามว่าโอนเท่าไหร่ แล้วก็โอนไปทั้งหมดเลยนะครับ เสร็จปุ๊บ แล้วก็กดถอนนะครับ มันจะมีเลขให้ยืนยันนะครับ ก็ส่งไปที่ โอ ที พี ก็จะเป็นตัวข้อความนะครับ เดี๋ยวผมรอสักครู่นะครับ แล้วก็เป็นตัว Google ในนี่นะครับ โอเค ก็จะมีรหัส โอ ที พี เข้ามาอย่างมือถือนะครับ แล้วก็ตัวใช้ Google ทู เอฟ เอ นะครับ เพื่อป้องกันการโดนแฮ็กนะครับ ในการทำธุรกรรมต่างๆ ที่เราทำอย่างนี้เพื่อว่าป้องกันไม่ให้การถูกแฮ็กนะครับ โอเคครับ เสร็จปุ๊บ ยืนยันเรียบร้อยแล้วเราก็ไปยืนยันที่อีเมลอีกทีนึงนะครับ โอเคครับ ก็มาที่เมลนี้ นี่ครับ ยืนยันการถอน XRP สองร้อยเก้าสิบเก้าป่ะครับ โอเค กดคลิกยืนยันนะครับ เสร็จปุ๊บ ยืนยันการถอนเสร็จสิ้นแล้ว แล้วก็รอรอประมาณสักครู่หนึ่งครับ เพราะว่า XRP ครับ ค่าการถอนต่ำมากก็ประมาณ สิบ บาทถึง ยี่สิบ บาทเท่านั้นนะครับ โอเค ก็อันนี้ก็เป็นวิธีการโอนเงินอันนึงนะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายตัวของ Crypto Car ก่อนนะครับ ก็ Crypto Car ก็จะเป็นเกมแข่งรถนะครับ โดยเรามาดูหน้าเพจของเขานะครับ ก็เป็นตัวเกมนะครับ ตอนนี้นะครับที่คนเล่นก็จะมี player ประมาณ สองแสน กว่าคนนะครับ ก็มีรถในตัวเกมระบบประมาณ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน นะครับ แล้วก็ไอ้พวก transaction ฟรีอะไรพวกนี้ครับ เนี่ย transaction พวก save gas เนี่ยคือแบบว่ามันมัน save ให้ฟรีอะไรประมาณนี้ครับ แล้วก็สำหรับคนที่ยังไม่มี car ครับ ก็คือเราสามารถเปิด car ได้สูงสุด สอง คันนะครับ ก็คือว่าต่อหนึ่ง wallet นะครับ ก็สามารถแค่เปิดกล่องเนี้ยได้แค่สอง สองกล่องเท่านั้น คือเราจะไม่สามารถเปิดกล่องที่สามได้ เราต้องขายรถคันที่สองทิ้งก่อนอะไรเงี้ย หรือว่าถ้าเพื่อนๆมีมีงบก็สามารถซื้อใน Marketplace นะครับ ก็เลือกซื้อเข้าไปได้เลยก็ได้ครับ แต่ว่าตรงนี้มันจะแพงกว่า เพราะว่าในตัวเนี้ยมันจะประมาณ หกร้อยเจ็ด หกร้อยเก้าสิบ อะไรครับ หกร้อยแปดสิบ เจ็ดร้อย อะไรประมาณเนี้ยครับ เราก็มาซื้อ car ได้ จริงๆตัว car เนี้ยก็มีหลายแบบนะครับ คลาสสิกก็จะเป็นรถที่ธรรมดาสุดนะครับ ก็มันจะวิ่งเห็นว่าน้ำมันก็จะมีศูนย์ทับหกสิบอะไรเงี้ยครับ ก็มันก็จะแบบเขาเรียกว่าไงอ่ะ มันก็จะธรรมดาสุดนะครับ ก็ต่อไปก็รถรถจะเป็น common ก็จะดีขึ้นมาอีกหน่อยนึงนะครับ เห็นไหมครับ ก็มันจะมีทรงสวยกว่า มีรูปสวยกว่าอะไรประมาณนี้ครับ แล้วก็ที่สำคัญรถที่ดีก็จะเป็นพวกซุปเปอร์คาร์นะครับ ซุปเปอร์คาร์ก็จะราคาสูงมากเลยนะครับ ราคาเนี่ยประมาณ หนึ่งพัน CCAR เลยก็ราคาสูงมาก ตอนนี้หนึ่ง CCAR ก็ประมาณ สิบเจ็ด บาทนะครับ เช่นถ้าหนึ่ง หกร้อย car หกร้อยเนี่ยครับ ก็คือรถคันหนึ่งก็ตกประมาณ หนึ่งพันหกร้อย บาทแล้วนะครับ โดยส่วนตัวก็อันนี้ไม่แนะนำการลงทุนนะครับสำหรับใครที่สนใจก็สามารถ ศึกษาต่อเพิ่มได้นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราระหว่างรอเหรียญนะครับ ที่เข้ามาทาง Binance นะครับ เดี๋ยวผมจะทำการโอน เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะครับ ก็เข้ามาที่ Fiat Sport อีกทีหนึ่งครับ รอ เอ็ก อาร์ พี เข้ามาแล้วเราเราจะทำการโอนเงินเข้าไปเล่นเกมนะครับ เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะครับ อธิบายเกมกันต่อ ตัวเกมก็จะเป็นแบบว่าแนว Click to Earn ครับ ก็คือเราเลือกเราซื้อรถหนึ่งคันเนี่ยครับ แล้วก็ สามารถเล่นแล้วก็ได้เงินมานะครับ ก็โดยตัวเกมก็จะเป็น staking ครับ มี pool ด้วยครับ ในตัว pool นี้เราก็สามารถเขาเรียกว่าไงสามารถเอาเงิน CCAR ที่เราเล่นนะครับ สามารถเอาฝากในเกมนี้ได้นะครับ เสร็จปุ๊บก็ CCAR Workshop อันนี้จะเป็นอะไร อันนี้ก็จะเป็นแบบว่า CCAR ที่แบบว่าเรา เราสามารถแบบว่าเหมือนอะไรอะเปิดอู่อะไรเงี้ยครับ แล้วก็เติมน้ำมันให้เขาอะไรประมาณนี้ครับ เนี่ย ก็บวกบวก CCAR นี่ก็สามารถเอาไปถอนออกมาได้นะครับ ถ้าเสียงดังอะไรไปก็ขออภัยด้วยนะครับ อันนี้ก็คือเขาว่าเป็น roadmap ของเขานะ เป็น map ในตัวตัวเกมเขาที่ว่าในอนาคตที่กำลังจะลงลงมานี่นะครับ เราก็สามารถเลื่อนดูได้นะครับว่าเป็นยังไง ก็ตอนนี้ทั่วในเครือข่ายของเกมนี้ก็จะเป็นแบบ CCAR ซี ซี Pan อะไรแบบนี้นะครับ ก็สามารถเข้ามาดูได้ว่าเกมน่าสนใจไหม โอเคครับ เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะครับ แล้วก็ขั้นตอนแรกเราก็เข้ามาที่ไอ้เป็น PancakeSwap นะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมอาจจะ พอเราได้เหรียญมาแล้วใช่ไหมครับ เดี๋ยวเราผมจะเรียกว่าไง convert ผมจะ convert ตัวเหรียญนะครับ จาก เอ็ก อาร์ พี นะครับ ให้เป็น บี เอ็น บี นะครับ ผมก็เลือก เอ็ก อาร์ พี ตรงนี้นะครับ แล้วก็เป็น บี เอ็น บี นะครับ ตัวนี้ เดี๋ยวรอให้เหรียญเข้าก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็มาดูกันนะว่า ตัวเกม CCAR จะเป็นยังไงบ้างนะครับ โอเค เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะครับ ก็ อันนี้นะครับ เราก็เข้า Exchange ไว้นะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ ล็อกอินนะครับ แล้วก็เนี่ยครับเราล็อกอินแล้วก็ล็อกอินด้วย MetaMask นะครับ แล้วเวลาล็อกอินอ่ะเราเราผมพยายามที่จะบอกทุกทุกท่านที่เวลาเล่นเข้ามาในโลกคริปโตนะครับ ก็พยายามใช้ hardware wallet นะครับ เพราะว่าตัวเกมครับมันอาจจะถูกแฮ็กได้อะไรเงี้ย เราสามารถเซฟไว้ได้ระดับหนึ่งก็ถือว่าดีกว่านะครับ มีฮาร์ดแวร์ไว้ก่อนปลอดภัยไว้ไว้ก่อนนะครับ อันนี้นะครับ นี่นะครับก็ เราเวลาวิธี add ไอเหรียญโทเค็นอะไรพวกนี้เดี๋ยวผมจะสอนให้เลยครับ ก็เราก็เข้ามาที่ Coin Market Cap นะครับ ตัวนี้ใช่ไหมครับ เราก็กด เราพิมพ์ CCAR ใช่ไหมเราก็กด add ตัวนี้เลยครับ กดตรง add to MetaMask นี่ครับ เรามีอยู่แล้วจริงๆ ก็ไม่ต้อง add to ไม่ต้อง add ซ้ำก็ได้ครับ นี่ เพราะว่าผมมีตรง ตัวนี้อยู่แล้วเห็นไหมครับ จะเป็น CCAR นะครับ คือทุก chain เนี่ยเราก็สามารถดูได้ว่าเราจะ add ตัวไหนได้แบบ บี ยู เอส ดี แล้วก็พิมพ์ไป บี ยู เอส ดี เห็นไหมครับ เหรียญต่างๆที่อยู่บน chain Binance แล้วกดตรงนี้ครับเนี่ยกดไปแล้วก็สามารถ add ได้ทันทีเลยนะครับ เลือกได้หมดเลย โอเคครับ เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะครับ อืมอ๋อแล้วก็อันนี้ครับ เดี๋ยวผมจะบอกอีกทีหนึ่งก็ตัวนี้พอเราล็อกอิน MetaMask เสร็จแล้วปุ๊บใช่ไหมครับ แล้วก็ตัว ตัวเมลเนี่ยเรามาเลือก edit mail ได้ แล้วก็ตรงนี้มันจะเป็นเหมือน เหมือน mobile เออะไรนะ mobile game ครับ ก็คือ Account ตัวนี้เราสามารถจ้างให้คนอื่นมาเล่นได้ โดยที่แบบว่าอันนี้เราเป็นคนลงทุนรถ car ใช่ไหมครับ โดยตัวเกมเนี้ยมันก็เปิดใน Play Store นะครับ มี มีตัวเกมอะเอ้ยเอ่อ Play Store Google Store อะไรเงี้ยครับ ก็โหลดเกมแล้วก็เล่นบนมือถือก็ได้ โดยเราให้ ไอ ดี เขาไปเล่นเนี่ยครับ และไม่ต้องกลัวถูกแฮ็กครับ เพราะว่าเราสามารถปิดตรงนี้แล้วก็กด reset reset คือมันจะ reset ได้ตลอดครับเนี่ย reset แล้วก็ส่งให้ใหม่อะไรประมาณนี้ครับ เนี่ย โอเคครับ แล้วก็ขั้นตอนการฝากเงินนะครับ เราก็พอเราได้เหรียญตัว CCAR มาแล้วจากไอ้ PancakeSwap นะครับ เดี๋ยวเราก็ต้องเวลากดเวลากดฝากเรากดตรงนี้นะครับ อย่าโอนมาตรงนี้นะ คือวิธีที่ฝากที่ถูกต้องคือกดตรงนี้ปุ๊บ แล้วเราเพราะตอนนี้เราลิงก์อยู่ในบน Binance อยู่แล้วใช่ไหมครับ เดี๋ยวเรารอรอเหรียญ CCAR มาก่อน แล้วก็กดตรงนี้นะครับ พิมพ์ไปเลยว่ากี่คัน กี่บาทอะไรประมาณนี้ เดี๋ยวผมจะคำนวณให้ดูนะครับว่าตอนนี้รายการลงทุนมันประมาณกี่บาท ก็ ตอนนี้เราเดี๋ยวถ้าเราไม่ไม่ซื้อรถในนั้น เราจะมาเปิด car ใหม่ครับ ก็คือรถคันใหม่เนี่ย แล้วก็ รถคันนี้ก็ประมาณ หกร้อย CCAR ก็เป็นค่ากล่องก็คือค่าสุ่มกล่องหนึ่งกล่องนะครับ ก็หกร้อย CCAR แล้วก็คือที่สำคัญก็เราต้องมีป้ายทะเบียนรถด้วยก็คือหกร้อยสิบ CCAR เป็นค่าป้ายทะเบียนในการลงทะเบียนก่อนเล่นรถตอนก่อนเอารถมาเล่นได้ แล้วก็สิบ CCAR คือการเติมน้ำมันในกรณีที่แบบบางทีเรากดวิ่งพลาดแล้วแบบยังยังได้กำไรมาไม่มาก เราก็สามารถ ใช้ตรงเนี้ยเติมเป็นน้ำมันไปก่อนได้ครับ ก็รถหนึ่งคันต่อการเล่นนะครับ ก็คือหกร้อยยี่สิบ ก็ประมาณตกประมาณ หนึ่งหมื่น หกร้อยหกสิบสาม บาทนะครับ ในกรณีที่คูณสองคันก็คูณสองไปเลยครับ เพราะว่าจริงๆหนึ่ง ไอ ดี จะเปิดได้สองคันก็ประมาณ หนึ่ง พันสองร้อยสี่สิบ นะครับ หก สอง สิบสอง สองร้อยสี่สิบ CCAR นะครับ ก็สองเอ้ก็ประมาณนี้ครับก็คูณสองไปหมดเลยก็ โดยเฉลี่ยแล้วก็ประมาณ ในการเล่นหนึ่ง ไอ ดี ถ้าถ้าหวังหวังจะแบบคืนทุนไวหน่อยอะไรเงี้ยครับ ก็คูณสองไปเลย ก็ประมาณ สองหมื่น กว่านี่ครับ หรือจริงๆก็โอนมาเกินสักหน่อยหนึ่งก็ได้ เพื่อว่าเราจะไม่ได้ จะได้ไม่อะไรอะไม่ได้เกิดความผิดพลาดอะไรเงี้ยครับ ก็แนะนำจริงๆผมจะมีเทคนิคแนะนำให้ก็คือแบบว่าถ้าเราแบบมีงบน้อยๆนะ ก็คือซื้อรถคันเดียวก่อนเนี่ยครับ ประมาณ หนึ่งหมื่น ใช่ไหม ซื้อ หนึ่งหมื่น ใช่ไหมครับ แล้วก็เราอ่ะ เขาเรียกว่ายังไงอ่ะเราก็วิ่งไปเรื่อยๆใช่ไหม เราวิ่งจนได้ CCAR คือมันจะได้ reward มาทุกวันทุกวันทุกวันแล้วก็เก็บครบไปเรื่อยๆ คือวันแรกอ่ะเราเราเวลาเราวิ่งรถไปอ่ะมันจะมันจะเสียค่าฟรีนะถ้าเรากดถอนเลยทันทีอ่ะแต่ถ้าเกิดเราครบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ครบห้าวันใช่ไหมครับครบห้าวันเวลาเราถอน CCAR ออกมาจากตัวตัวรถอ่ะ ก็คือมันจะไม่เสียค่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เราไม่เสียค่าตัวไอ้นี่เลยครับ ไม่เสียค่า transaction เลย ก็คือเราสามารถเคลมได้ฟรีครับ แล้วเราก็เก็บเหรียญ CCAR ตรงนี้ครับ เก็บไว้เรื่อยๆ แล้วก็มาเปิดรถอีกคันนึง เนี่ยทำวนอย่างเงี้ยไปครับ พอเราเปิดรถอีกคันนึงได้ เราก็ได้รถสองคันแล้วใช่ไหมก็ประมาณมันก็ตกประมาณ สองหมื่น แล้ว คราวนี้แต่ถ้ารถเราจะทำยังไงให้เรามีกำไรได้เร็วขึ้นมากมากเดิมกว่าขึ้นก็คือแบบว่า ถ้าเราเปิดได้รถไอ้รถตัว common ก็ราคาได้แค่นี้ครับ ได้หกร้อยกว่าก็คือเวลาขายปุ๊บ มันก็จะเขาเรียกว่ายังไงอะ คือเราก็ได้กำไรไม่เยอะใช่ไหมครับ แต่ถ้าเกิดเราแบบ เราเราสุ่มไปเรื่อยๆเงี้ยจนได้ซุปเปอร์คาร์เนี่ยเรามาขายคันนึงเราก็ได้คืนทุนเลยนะครับ ก็คือได้กำไรเลย เรียกได้ว่าแบบพอเราเล่นครบ สิบห้า วันเราก็ขายรถรถที่เราขายไว้แล้วเอามาขายทิ้ง และเพื่อนๆไม่ต้องกลัวว่าทำไมรถคันเก่าคนเขาถึงมาซื้อกันนะ คือบางคนหลาย ไอ ดี เขาอะเขาขี้เกียจเติมแบบว่า เล่นแบบหลาย ไอ ดี เงี้ยครับ แล้วก็เขาก็จะเล่น ไอ ดี เดียวแล้วก็ซื้อซื้อรถทีเดียว สิบ คัน ยี่สิบ คันเนี่ย ถ้าเพื่อนๆลองในดูดูใน YouTube ของของท่านอื่นนะครับ ก็เขาจะมีรถเป็นที ยี่สิบสามสิบ คันเลยอะไรเงี้ยครับ ก็สามารถมากดเล่นตรงนี้แล้วก็แบบรวดเร็วไปเลยครับ ยี่สิบสามสิบ คัน มันก็จะได้เงินทุน reward คืนมาแบบรวดเร็วรวดเร็วอะไรเงี้ยครับ โดยตอนนี้ลดราคาต่ำสุดก็ประมาณ หกร้อย หกร้อยเก้าสิบ หกร้อยเก้าสิบแปด นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะว่าตอนนี้เงินเข้าหรือยัง รอดูสักครู่นึงนะครับ เอ็ก อาร์ พี ก็ค่อนข้างเร็วนะจริงๆเราก็รอสักครู่ โอเคครับ นี่เข้ามาแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะ refresh แป๊บหนึ่ง แล้วก็เลือก เอ็ก อาร์ พี นะครับ เอ็ก อาร์ พี โอเคครับ ผมมีอยู่สามร้อยเจ็ดแล้วผมก็จะเลือกเป็น B บี เอ็น บี นะครับ เวลาโอนเราโอนเป็น บี เอ็น บี เข้าไปก่อนนะครับ แล้วก็ดูครับนี่ กดไปเลย เดี๋ยวรอดูก็ได้ครับว่าไอ้พวกตอนนี้ราคามันเท่าไหร่ มันสามารถเปลี่ยนได้นะครับ Convert ตอนนี้ราคาล็อกใหม่ก็ต้อง refresh ใหม่ เนี่ยครับ ก็ประมาณนี้แล้วกด Convert ไปเลยก็ได้ครับ เรียบร้อยนะครับ แล้วก็กดกลับไปเลยนะครับ แล้วก็ไปดูคราวนี้ก็กลับมาที่ตัว wallet นะครับ Face Spot อีกอีกรอบหนึ่ง เสร็จปุ๊บ พอ พอเรามากดตรงนี้แล้วก็มาหาตัวเหรียญนะครับ เป็น บี เอ็น บี เห็นไหมครับ เอ๊ะใช่ไหม ผมขอรีแป๊บหนึ่ง โอเคนะครับ เนี่ยมาแล้วครับหมื่นหนึ่ง ก็เมื่อกี้ผมให้ดูแล้วใช่ไหมว่าคันหนึ่งมันตกประมาณหมื่นหกร้อยผมก็จะโอนไปหมดนี่เลย วิธีการโอนแล้วก็กดถอนตรงนี้นะครับ เลือก เป็น บี เอส ซี นะครับ เนี่ย บี อี พี ยี่สิบ นะครับ ในการถอน โอเคครับ เนี่ยเราก็ต้องดูเป็นเป็น บี เอส ซี คือ Binance Smart Chain นะครับเนี่ยต้องให้ตรงนี้ตรงกันนะ ไม่งั้นเราโอนเงินไปแล้วเงินหายนะครับ แล้วก็เลือกตรงนี้เลือกเป็น Tether ของเรานะครับ ปุ๊บ ก๊อปมาวางตรงนี้ ปุ๊บ อ่า โอนไปโอนไปหมดเลยนะครับ ค่าธรรมเนียมเท่าไหร่ มันก็จะหักไปนะครับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ห้า บี เอ็น บี โอเค นี่ครับค่าฟรีอะไรอย่างนี้ก็เราก็ตรวจสอบให้แน่ก่อนนะครับว่าตัวเลข transaction ของเราถูกไหม มาดูสามตัวหน้ากับสี่ตัวหลังอะไรเงี้ย สี่ เอ สี่ เอ ห้า เก้า สี่ เอ ห้า เก้า ศูนย์ X E ศูนย์ X G เก้า หก โอเคครับตรง เพราะว่าถ้าเราโอนผิดนะครับ เงินเราก็จะหายไปทันทีนะครับ โอเค ผมกดยืนยัน แล้วก็ รับรหัสผ่านโทรศัพท์แล้วก็อีเมลนะครับ โอเค เดี๋ยวผมก็เข้าเมลแป๊บหนึ่งแล้วก็โทรศัพท์ ก็ตรงนี้โค้ดอ่ะมันจะช่วยเขาเรียกว่าช่วยป้องกันนะ เพื่อความปลอดภัยนะครับ นี่ โอ้ไม่ใช่ไม่ใช่ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ แล้วก๊อปโค้ดตรงนี้ไปนะครับ เข้ามาที่ Binance ตรงนี้นะครับ นี่บันผ่านเมล โอเค แล้วก็ตัวนี้โทรศัพท์นะครับ เรากดมาที่ Binance เหมือนกันนะครับ ก็เป็นหกสองห้าสองศูนย์สี่โอเค ยืนยันครับ เสร็จปุ๊บ แล้วก็รอสักครู่หนึ่งครับ จนเหรียญเข้ามาที่ตัว MetaMask ของเรานะครับ นี่นะครับ รอสักครู่แล้วก็เหรียญ บี เอ็น บี ก็จะมาขึ้นมาตรงนี้นะครับ เป็น Binance Smart Chain นะครับ โอเค น่าจะเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ก็รอสักครู่หนึ่ง ตอนนี้เพื่อนๆก็เข้ามาเว็บที่ PancakeSwap ไว้ก่อนเลยนะครับ คือเข้ามาตัวนี้เสร็จปุ๊บแล้วก็ล็อกอินตรงตัว wallet เราไว้ให้เรียบร้อยนะครับ แล้วเพื่อนๆเวลาเล่นนะก็อย่าลืมนะครับ อันนี้เป็น hardware wallet นะครับ คือมันสำคัญมากในการในการเราเราทำธุรกรรมต่างๆ ผ่านตัว ไอการเล่นเนี่ยครับ ทุกอย่างจะไปเล่นเกมหรือว่าการเก็บเงินอะไรพวกนี้ยังไงผมพยายามให้ทุกคนซื้อไว้นะครับ อาจจะยอมลงทุนประมาณแค่ สองพัน บาท มันประมาณ สามพัน นะครับ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ ซื้อไปเถอะครับ มันมันปลอดภัยต่อตัวเราแทนที่แบบเงินหมื่นเงินแสนเราที่แบบเอามาลงทุนมันอาจจะหายไป ผมว่าอยากแนะนำให้ซื้อไว้นะครับ แล้วก็เก็บให้สำคัญเก็บให้ดีนะครับ อย่าให้มันหายนะครับ แล้วก็ seed phrase ไอ้พวกตัว ตัวเลขของมันก็อย่าพยายามพยายามเก็บให้ดีอย่าทำให้มันหายนะ เพราะถ้าหายเราไม่สามารถกู้ขึ้นมาได้นะครับ มันจะยากมากในการกู้คืนมานะครับ โอเค เดี๋ยวเราเราดูแป๊บหนึ่งว่าเหรียญเข้ามายัง โอเค รอแป๊บหนึ่ง เราก็มาเลือกตรงนี้นะครับ เวลาเวลาเลือกเราก็มาพิมพ์ตรงนี้ครับ ที่จะเป็น CCAR นะครับ CCAR โอเค ถ้าถามเราใช้เท่าไหร่ หกร้อยยี่สิบ นะครับ ก็ลองลองคำนวณดูได้ว่าประมาณเท่าไหร่ บี เอ็น บี เดี๋ยวรอรอเหรียญ บี เอ็น บี เข้ามาก่อนนะครับ สักครู่หนึ่ง อันนี้ก็ไลฟ์สดๆไปเลยครับ จะได้เพื่อนๆจะได้ถามจะได้ทำเป็นไงครับ CCAR ก็ยังโดยตัวโดยตัวเกมมันก็ค่อนข้างเป็นแบบว่ามัน click to earn นะครับ ยังไงก็ลองตัดสินใจแล้วก็เลือกให้ดีนะครับว่าจะสามารถลงทุนกับมันได้ไหม หรือว่ายอมรับความเสี่ยงได้ไหม เพราะว่าผมไม่ได้อยากแนะนำการลงทุน ถ้าเกิดมันเกิดอะไรขึ้นมาก็ อยากให้เพื่อนๆ save ตัวเองให้มากที่สุดนะครับ เพราะว่าเงินลงทุนแต่ละก้อนที่เอามาลงมันก็หลายบาทนะ ก็ไม่ใช่ว่าเงินเล่นๆนะ ยังไงก็คิดให้ดีก่อนในการลงทุนแต่ละครั้ง ทุกเกมทุกอะไรเราสามารถมาอ่าน whitelist หรือว่าอ่าน detail ของเกมให้ให้พร้อมว่าตัวเราชอบตัวเกมนี้ไหมหรือว่าเราสามารถเล่นได้ไหมอะไรเงี้ยแล้วก็มาดูroadmap อะไรพวกนี้ของเขาให้ด้วยให้ให้สำเร็จด้วย เพราะว่าถ้าเกิดมันแบบว่าดูว่าตัวเกมแล้วมันไม่น่าไปรอดอะไรเงี้ยเราก็ต้องเราก็ต้องชั่งใจแล้วว่ามันมันอาจจะไม่ดีจริงอะไรเงี้ย เราพยายามทุกครั้งเราพยายามให้ ให้อ่านมาอ่าน whitelist ก่อนนะครับ ทุกเกมก่อนที่จะลงต่อให้คลิป YouTube ที่เขามาลงไว้มันมันพูดไว้แล้วก็จริง แต่ว่าในกรณีทุกท่านที่ที่เอามาลงลงเกมหรือมาเล่นเองอ่ะผมอยากให้แนะนำว่าอ่านทุกครั้ง เพื่อเพื่อเราจะไม่ยอมเราไม่ยอมตัดสินใจพลาด เพราะเราเพียงเพราะเราไปฟังคนอื่นเขาผมอยากให้ อ่านและศึกษาโลกคริปโตให้ดี นะครับ เดี๋ยวเรามามาดูroadmap ก่อนระหว่างรอเงินเข้ามานะครับ ก็ Crypto Car ก็จะเป็นเกมรถนะครับ ง่ายๆเลยมันมีรถบัสรถตู้รถซูชิรถอะไรสารพัดเต็มไปหมด แล้วก็กดแปลไทยแล้วก็อ่านดูได้ครับว่าตอนนี้เป็นยังไงบ้างเดี๋ยวรอดูเรื่อยๆนะครับว่าเงินเข้ามาตอนไหน โอเคครับเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง โอเคครับเดี๋ยวรอดูก่อนปุ๊บ CCAR ก็เป็นเขาเรียกว่าแรงบันดาลใจของเกมรถ CCAR เนี่ยเขาคือเป็นเขาใช้แบบเทคโนโลยีบล็อกเชนนะครับ แล้วก็เป็นเขาเรียกอะไรเนี่ย movie car เกี่ยวกับรถเนี่ยครับ ก็เป็นแรงบันดาลใจแบบว่ามีรถขับไปเรื่อยๆมากกว่า ผมว่านี่ครับก็รถแต่ละคันก็จะมีเดี๋ยวผมจะเปิดรถแต่ละคันให้ไปดูด้วยก็คือแบบว่านี่ครับ car ลงมาใน Marketplace ดูก็กดดูชื่อรถเราดูไปดูซุปเปอร์คาร์ดีกว่าเผื่อแบบผมเปิดได้นะเดี๋ยวผมจะเปิดกล่องโชว์ด้วย อันนี้ครับก็เห็นไหมครับจะมีค่า power อันนี้ค่าน้ำมัน อันนี้ค่า drift นี่ค่า speed นี่ exp แล้วก็ตัว level นะครับ ก็เรามาดูตัว white white paper ของเขานะครับว่าเขาเขียนยังไงบ้าง นี่ครับด้วยก็จะมีพลังความเร็ว พลังแล้วก็ drift แล้วก็เชื้อเพลิงเห็นไหมครับ ก็คือแบบเราต้องดูด้วยว่าเวลาเราไปแข่งกับเขาเนี่ย คือถ้ารถคันไหนแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอะค่าค่า status มันดีกว่าเนี่ยราคามันก็จะสูงกว่าด้วยเห็นไหมพันหนึ่งกับพันสิบเก้าเนี่ยสูงกว่านิดหน่อยก็ก็ก็ได้ครับ หรือมันแล้วแต่คนตั้งเห็นไหมอันนี้ drift ดีกว่า แต่ว่าความ speed นี่ร้อยร้อยห้าสิบเนี่ยน้อยกว่า แต่ว่านี่ speed แปดสิบไอ้ร้อยแปดสิบแต่ว่า drift น้อยกว่าอะไรเงี้ยมันก็ต้องอยู่ที่ว่าเพื่อนๆจะเลือกแนวไหน ก็โดยโดยรวมรถซุปเปอร์คาร์ก็แพงทุกคันนะครับ ราคาค่อนข้างสูงเห็นไหมเนี่ย speed สองร้อยสี่สิบเก้าเนี่ยโอ้โหก็คือแบบวิ่งตีนแตกอะ <laughs> ไม่รู้จะพูดว่ายังไงเลยครับ รอดูเข้ามายัง อาจจะใช้เวลาสักครู่หนึ่งครับ ก็ เราก็อ่านนะนี่ไปเรื่อยๆ whitelist ก็นี่ครับ ก็คือมันจะมีการแข่งเป็นระดับขั้นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเงี้ยเราก็จะได้รางวัลตามนั้นนะคนที่ได้ที่หนึ่งก็จะได้เยอะสุดอะไรเงี้ยครับ ก็เนี่ยครับตอนนี้ผู้เล่นก็ท้าทายกันมีผู้เล่น สองถึงห้า คนนะครับในการแข่งหนึ่งครั้งอะไรเงี้ยครับ เราจะสามารถกดที่เล่นฟรีตรง เล่นบนเว็บเขาก็ได้ หรือว่าจริงๆจะไปเล่นมือถือก็ได้นะครับ พอเรามีรถหนึ่งคันแล้วเราไปกดเล่นในมือถือก็จะเป็นแบบบังคับเหมือนคล้ายๆเกมวิ่งครับอะไร Temple Run สมัยก่อนๆนะไม่รู้จะเพื่อนๆทันกันไหมนะ <laughs> พอดีนึกชื่อเกมอื่นไม่ออกก็นี่ครับมีมีเล่นบน พี ซี ก็สามารถโหลดได้เป็น Google Play ครับเป็น detail นี้ตรงนี้ครับแล้วก็ iOS ก็โหลดตรงนี้ได้ครับ นี่ครับตัวรถก็จะเป็นแบบนี้ เราก็สามารถเล่นอันนี้เล่นบนบนมือถือนะครับ โอเคครับเนี่ยเห็นไหมเราก็จะเป็นแบบอย่างนี้เลย แล้วก็สามารถบังคับรถไปได้ซ้ายขวาซ้ายขวาเงี้ยไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆจนนู่นแหละ จนจบจนครบชนะครับ อันนี้ก็เจ็ดสิบห้ากิโลเมตรก็เป็นรถธรรมดานะครับเนี่ย เห็นไหมพอเราชนะก็จะได้คนที่แบบได้ได้คะแนนน้อยๆก็จะได้ศูนย์ศูนย์ CCAR ได้ สามจุดห้า เจ็ดจุดห้า เหมือนที่หนึ่งเนี่ยครับที่หนึ่งจะได้สิบ CCAR ก็คือจะได้เยอะแล้วก็ได้ อี พี อี พี เยอะด้วย ยิ่ง อี พี เยอะก็จะทำให้รถเราแบบน่าจะ น่าจะโตน่าจะเขาเรียกว่าอะไรเก่งขึ้นมั้งผมว่าไม่แน่ใจเหมือนกัน โอเคก็เดี๋ยวอ่านต่อนะครับ นี่นะครับก็การแข่งขันเสมือนจริงก็คือแบบว่าเหมือนมีวัสดุเนี่ยมีคะแนนต่างๆ ก็มีโทเค็นคือเรายิ่งเราชนะเยอะเราก็ได้คะแนนโทเค็นเยอะนะครับ เนี่ยครับยิ่งให้ระดับสูงขึ้นจริงด้วยครับ ก็คือรถเราก็จะแข็งแกร่งขึ้นมันอัปเกรดขึ้นได้ แบบว่ารถเลเวลสิบห้าเห็นไหมครับรถแบบพวกนี้อย่างยี่สิบสาม รถนี่เลเวลแปดเองอะไรเงี้ยแต่เรารถเลเวลยี่สิบสามเห็นไหมครับวิ่งวิ่งตีนแตกครับสองร้อยห้ากับสองร้อยห้าสิบอ่ะอันนี้แค่วิ่งแค่ร้อยห้าสิบเองเวลมันน้อยอะไรเงี้ยครับก็คือถ้าเราซื้อรถคันนี้ไปอย่างเงี้ย มันก็จะวิ่งเร็วกว่า power ก็วิ่งได้เร็วกว่าอะไรประมาณนี้ครับ รอดูเข้ายังเอ่ย อาจจะช้าหน่อยครับเดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะครับ ตอนนี้ transaction ก็ค่อนข้างเยอะเดี๋ยวไปดูตรงอื่นก่อนตรงนี้ก็เป็น marketplace ตลาดกลางนะครับก็โดยตัวเกมก็จะมีวางขายแบบเมื่อกี้ครับเราก็มาดูได้ว่าเราจะมาซื้อหรือขายได้ทุกอย่างนะครับ โอเคครับก็การแข่งก็ยังอันอื่นก็ยังไม่อัปเดตอะไรมากมายนะครับก็โดยโมเดลของเกมจริงๆอ่ะมันจะเป็นเหมือนลิงก์กับ ที่ผมได้ยินมานะก็จะเป็นแบบว่าลิงก์กับตัวรถ มีรถ CCAR ใช่ไหมแล้วก็จะมี ซี ซี Plane นะที่มีตอนนี้ที่เป็นเครื่องบินใช่ไหมครับแล้วต่อจากเครื่องบินก็รู้สึกว่าเขาบอกว่าจะมีเอ่อ ซี ซี เป็นเรืออีกก็เป็นอันถัดถัดไปในการลงทุนของตัวเขาเป็นเปิดเกมนะก็น่าจะเป็นสามตัวนี้ครับหรือไม่ก็มีสี่ตัวผมจำไม่ได้ว่ามีสี่ตัวหรือเปล่าเพราะว่า มันจะทำเหมือนว่าพออันนี้เป็นรถใช่ไหมครับอีกอันนึงก็เป็นเครื่องบินพอเครื่องบินเสร็จก็เป็น อะไรเป็นเรือเป็นเรือเสร็จแล้วก็มีอะไรอีกไม่รู้แล้วก็จำไม่ได้แล้วพอมารวมเป็นตัวเมืองหลักใช่ไหมครับแล้วก็เอาทุกทุกทุกอย่างเนี่ยไปรวมเป็นเมตาเวิร์สเป็นอีกเมืองหนึ่งนะครับ อาจจะกาวๆหน่อยแต่ก็ลองฟังดูได้ครับ โอเคแล้วก็ต่อไป NFT นะครับ ก็รถทุกคันนะครับก็คือเป็น NFT เราจริงๆอ่ะตอนนี้มันยัง marketplace อ่ะมันไม่สามารถเขาเรียกว่าไงไม่สามารถโอนให้กันได้แต่ว่าก็สามารถซื้อขายได้ครับตอนนี้ Tokenomics ของเกมก็คือแบบว่า เราเอารถเข้ามาเราซื้อเอาเติมเงินก่อนซื้อ CCAR แล้วก็ไล่รถ พอได้รถเราได้น้ำมันใช่ไหมเอ้ยเราแข่งชนะใช่ไหมเราก็ earn ออกกลายเป็น CCAR แล้วก็มิ้นออกไปเป็นเงินนะครับ ก็จะเลย tokenomics ก็จะเป็นประมาณนี้ครับวนไปเรื่อยๆ ราคาก็ค่อนข้างขึ้นมาตลอดครับ ตั้งแต่ตอนแรกผมก็เห็นประมาณแค่ สิบ สิบสี่บาท สิบสองบาท ก็ตอนแรกก็ไม่กล้าเข้าวันนี้ก็เลยแบบเออตัดสินใจ ลองดูกัดฟันสู้เข้าไปสักทีนึงอะไรประมาณนี้ ก็อยากจะลองดูเหมือนกัน ก็ถือว่าเป็นความเสี่ยงนะ รอสักครู่หนึ่งครับ เอ๊ะทำไมมันยังไม่เข้านะ บี เอ็น บี ผมขอดูอีกแป๊บหนึ่ง นานเกินไปก็ใจแป้วครับเกมแบบนี้ เวลาโอนเงินออก เอ้า ทำไมไม่ไปอ่ะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ เกิดอะไรผิดพลาดหรือเปล่า ผมไม่แน่ใจ เดี๋ยวขอดูแป๊บหนึ่ง เอาทำไมมันไม่ไปครับ เดี๋ยวผมขอใหม่อีกทีนึงครับ ก็เป็น อ๋อ เดี๋ยวผมรอรอสักครู่นะครับ ก็คลิปนี้อาจจะยาวหน่อยก็ขออภัยด้วยนะครับ โอเคครับ ไปเนี่ย Smart Chain โอเค ต้อง อ๋อ มาไปกันแล้วครับเนี่ย ตอนนี้กำลัง purchase อยู่ครับ รอสักครู่หนึ่ง เดี๋ยวก็เงินใกล้ออกแล้ว เดี๋ยวก็เพื่อนๆก็คุยกับผมก่อนก็ได้ <laughs> เดี๋ยวผมก็จะเล่าให้ฟังก่อนประมาณนี้ครับ ก็เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะพาไปดูอีกเกมหนึ่งเลยก็ได้ครับ พร้อมกันสองเกมเลยเป็น อะไรนะ ซี ซี C Plane นะครับ นี่ครับ เป็น Crypto Planet นะครับ ก็เป็นเครื่องบินนะครับ ก็ที่ตัวเกมเนี้ยจริงๆจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นเครือเดียวกันนะครับ เปิดรอสักครู่หนึ่งนะครับ โอเค ผมก็มาดูหน้าเว็บก่อนนะ ตัวเกมก็เป็นเครื่องบินนะครับเนี่ย โดยราคาแต่ละคันก็โอ้โหก็ค่อนข้างราคาสูงนะครับเนี่ย เราก็มาลองมาดูได้ เดี๋ยวผมจะ ไปพร้อมกันเลย connect address อะไรก่อน อ๋อ address เดี๋ยวค่อย add ก็ได้ เราก็มาดู white paper ของแต่ละเกมเลยครับว่าจริงๆอะครับคอนเซ็ปต์แต่ละเกมเนี้ยอันเนี้ยของพวกเนี้ยมันจะเหมือนเหมือนกันหมดเลย นี่ครับ มีหลายภาษานะเดี๋ยว นี่ครับ Multiverse ที่เขาเขาตั้งใจไว้ก็จะเป็น อันนี้เป็น Airport ใช่ไหมก็เป็น City ของนี้แล้วก็เป็น crypto car แล้วก็มีเรือด้วยอันต่อไปในอนาคต ตอนนี้ก็ค่อยๆปรับเปลี่ยนไปเรื่อยๆ โอเคครับ เมื่อกี้เสียวเลยนึกว่า เอ๊ะทำไมมันไม่เข้าของ Binance อ๋อ มันกำลังทำงานอยู่ครับ รอสักครู่หนึ่ง transaction มันเยอะช่วงนี้มืดๆ โอเคครับ มันจะอาจจะนานหน่อยแต่ก็เพื่อนๆรอได้นะ <laughs> ถ้าถ้ารอไม่ได้กดกดกดข้ามไปสักนาทีนึงก็ได้ ผมว่า <laughs> โอเคครับ ก็เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่ง โดย ซี ซี Pan ก็คอนเซปต์เกมครับ ก็คล้ายๆกันคล้ายๆกันเลยนะครับ ลองเข้ามาดูได้นะครับ ตอนนี้นะครับ player ก็มีประมาณ เจ็ดหมื่นแปดพัน นะครับ โอ้ ก็ไม่เยอะมากนะครับ เครื่องบินก็ประมาณ สามหมื่น กว่า โอ้โห ก็ก็พอพอถือว่ามันยัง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 น้อยกว่าตัวไอ้นี่นะครับ ของตัว CCAR นะครับ เดี๋ยวผมก็ connect ไว้เลย โอเคครับ ก็เนี่ยครับทุกครั้งที่เวลาเราทำ transaction นะครับ ก็พยายามใช้ Trezor นะครับ เพื่อไม่ให้เกิดปัญหานะครับ เอาเสียบ Trezor ไว้ ใส่รหัสนะครับ เพราะว่าตัว Trezor ที่มัน save เนี่ย เพราะว่ามันจะ save รอเราด้วยเวลาจะถอนออกหรือว่าจะไปไหนครับ มันก็จะโอน เขาเรียกว่าไงอ่ะ มันจะ save เราได้ระดับหนึ่ง เราก็ใส่รหัสได้ คือถ้าเพื่อนๆยังไม่รู้จักลองลอง search หาแล้วก็ศึกษาเกี่ยวกับตัว Trezor ให้ดีก่อนนะครับ เพราะว่า พยายามอย่าไปซื้อจากเจ้าที่ไม่ได้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ไม่ได้เป็นตัวแทนจำหน่ายจริงๆนะครับ ผมพยายามเรียกว่ายังไง หาตัวแทนจำหน่ายแล้วแบบ ที่เป็นเจ้าเดียวของประเทศไทยครับ ไม่งั้นเพื่อนๆอาจจะถูกเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ถูกลักเขาเรียกว่าอะไรนะ ถูกถูกป้อนรหัสพอป้อนโค้ดมาเงี้ยมันอาจจะโดนแฮ็กได้ครับไอตัวเนี้ย ผมก็เขาเรียกว่ายังไงให้เอา ให้ตัวทุกอย่างที่มันเป็นซีลนะครับ มันซีลอยู่แน่นอย่างเงี้ย อย่าให้มันมีซีลการซันการซีลแกะออกมาเลยเด็ดขาดนะครับ ก็ให้ตัวซีลเนี่ยมันอยู่แบบแน่นสนิทเด็ดขาดเลย ห้ามตัวห้ามแกะห้ามอะไรเด็ดขาดนะ ไม่งั้น อาจจะโดนแฮ็กได้ พยายาม พยายามหาเจ้าที่ดีครับ หรือถ้าเพื่อนๆยังไม่รู้ว่าตัวไหนเจ้าไหนดี เดี๋ยวผมก็จะแนะนำให้ใต้คลิปก็ได้ครับ หรือว่าทักมาที่เพจผมเดี๋ยวผมส่งลิงก์ให้ดีกว่าครับ เป็นเพจฝากกดไลค์เพจของ ช่อง Topstory นะครับ ก็ตัวเพจก็ถ้าเพื่อนๆมีปัญหาหรืออะไรก็สามารถเข้ามาถามได้ที่เพจนะครับ เดี๋ยวผมจะได้ตอบได้อะไรเงี้ยครับ อันไหนตอบได้ผมก็ช่วยตอบนะครับ โอเคครับ คลิปนี้จะยาวหน่อยแต่ก็ไม่เป็นไร ครับตัวแพนนี่ก็คือเราเราต้องดูก่อนว่าราคาตอนนี้เท่าไหร่ห้าร้อย C-Pan นะครับนี่ครับ ตัว C-Pan อ่ะก็จะเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะจะโอกาสเปิดได้คลาสสิกเนี่ย สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ common สามสิบห้า super ก็คือ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็ตัว rare นี่ หกเปอร์เซ็นต์ นะโอ้โหก็ค่อนข้าง ก็ค่อนข้างน่าจะดีกว่าตัว CCAR ด้วยครับ เพราะว่า CCAR มีโอกาสเปิดแค่เปิด common อย่างเดียว แล้วก็เปิดตัว rare แค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เลยก็ค่อนข้างน้อยนะ แต่ต้องถามดูว่าเหรียญ C-Pan นี่ราคาเท่าไหร่ แล้วก็มาดูตัวไอ้ wallet ตรงนี้ครับ ใช้ห้าร้อยเลยนะครับห้าร้อยนี่ครับ เครื่องบินคันหนึ่งเอ้ยเครื่องบินลำหนึ่งตกตกลำละสามหมื่นสี่นะครับ ก็แบบ ราคาก็สูงแบบพุ่งเหมือนกันครับ ก็ลองดูได้ครับ หนักกว่าตัว CCAR อีก ส่วนตัว reward ผมก็ยังไม่แน่ใจว่าได้เยอะขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวผมดูให้ รอดูแป๊บหนึ่งว่าตัว เข้าหรือยัง รอ process นานเหมือนกันนะครับเนี่ย โอเคครับก็ โอเคครับเดี๋ยว ซี ซี Pan กับ ซี ซี Car ก็น่าจะประมาณนี้ก่อนดีกว่า เพราะว่างั้นเดี๋ยวคลิปมันอาจจะยาวไปไหมเดี๋ยวผมรอรอตัวเงินเข้าแล้วเดี๋ยวผมไปดูต่อที่คลิปสองแล้วกันครับ เป็นตัวเปิดกล่องแล้วก็เป็นการลงทุนนะครับว่าเราจะได้รถคันไหนนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวมันจะมีอันนี้จะเรียกว่าการแข่งด้วยครับ เดี๋ยวรอดูว่าหมด ห้า นาทีนี้แล้วมันจะเกิดอะไรขึ้น โอเค เดี๋ยวไปดูกันคลิปต่อไปครับ คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยครับเพื่อนหวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์ต่อเพื่อนๆนะครับในการโอนหรือในการทำ transaction ต่างๆนะครับ โอเคครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ ขอบคุณครับ